สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนมาดูนะคะ วันนี้ไปซื้อเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่ขูดหวยหวยขูดนะคะเรียกหวยขูดค่ะมาซื้อมาห้าใบค่ะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะขูดไปแล้วสี่ได้หมื่นห้าหมื่นห้าพันยูโร <laughs> ยังไม่ถูกนะยังไม่ถูก โอ้สี่ถ้าได้สี่ก็จะถ้าได้สี่อีกตัวนึงก็จะเป็น ได้สี่ยูโรนะคะ สิบ ตายตายตายสิบแล้วนะคะดูเลยแต่ละเลข โอ้โห โอ้โห อันแรกก็ไม่ได้แล้วนะคะอันแรกก็ไม่ได้แล้วนี่นี่ไม่ได้เลย โอ้เสียดายถ้าได้สี่ถ้าได้สี่ตัวก็จะเป็น ถ้าได้สี่ตัวก็จะเป็นเอ่อ ได้สี่ยูโรนะคะใบนี้ค่ะ ไม่ถูกอ่ามาลุ้นอีกนะคะ ลุ้นอีกห้าพัน หนึ่งพันดูซิซื้อสิบมาสิบยูโรจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้สักบาทได้สองบาทแล้วสองบาท จะถูกไหมเนาะ สิบสี่เออสี่ โอ้ยแต่ละใบที่สองยังไม่ได้เลยนะคะ ใบที่สองเรายังไม่ได้เลย ดูหน่อย เพื่อจะได้เงินเข้านะแต่ละบาทไม่ได้เลยนะเนี่ย ดูดิไม่ได้สักบาท ถ้าหนึ่งพันหนึ่งพันแล้วก็หนึ่งพันนี่ก็จะได้นะ ก็จะได้หนึ่งพันยูโร หลบเลยไม่ได้นะคะอันนี้ใบที่สามนะ ใบที่สาม อ่ะ โอ้ยเนาะทำมาเป็นแบบ หนึ่งพันหนึ่งพันหมื่นห้าเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่คุณจะมาแจกให้ขนาดนี้ นี่ใบที่สามแล้วนะคะไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย แจ็คพอตไม่ถูกเลยนะคะนี่ไม่ได้สักใบนะคะไม่ถูกเลยนะคะโอ้ย ไม่ถูกหวยเลยดูดิ สิบหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพัน แม่ ดูดิอีกสองใบนะคะจะได้ไหม ขูดตรงนี้ก่อนอ้าวยี่สิบได้ยี่สิบนี่จะถือว่าแบบสุดยอดเลย เฮ้ยยี่สิบแล้ว ยี่สิบสองสองอันแล้วลุ้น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  โอ้ยหนึ่งพันได้ยี่สิบนะโอ้ยสองตายตายตาย ทำให้ลุ้นนะคะเนี่ย โอ้ยไม่ได้ละดูดิ สี่สิบสี่สิบอือเหลืออีกใบหนึ่ง เหลืออีกใบหนึ่ง อะไรจะขนาดนั้นเนาะ นี่ ใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้าย สิบ สิบ ได้ไหมเนาะอีกสิบหนึ่งโอ้ ไม่ได้นะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเวอร์ไปละ สี่โอ้ได้อีกสิบก็จะได้กำไรคืนนั่น อ่า สองสี่โอ้ยอีกสิบหนึ่งไม่ได้ละ ดูดูนะคะดูเวอร์ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย เออ เผื่อจะได้เงินเขาแต่ละบาทนะ อ๋อไม่ได้เลยไม่ถูกเลยเลยดูดิ ลุ้นแทบตายนะคะไม่ได้เลยหวยอ่ะดูดิเหมือนเหมือนหวยเลยนะ นานๆเล่นทีนะปีละครั้ง ปีละครั้งหรือว่าสองปีครั้ง ดูนะสรุปแล้วไม่ถูกเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ